กุจจี ขี้โม้ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาคุยโม้กันเรื่องข้าวสาลีกันนะคะ ข้าวสาลี แป้งข้าวสาลี ต้นอ่อนข้าวสาลี แป้งสาลีสามารถเอามาทำเป็นขนมปัง ต่างๆ ที่เรากินกันที่เราคุ้นเคย ไม่ว่าเราจะทำเป็นแป้งพาย พายแอปเปิลพายไก่พายหมูพายเห็ดพายต่างๆ ไม่ใช่พายเรือ เราก็สามารถใช้แป้งสาลีมาทำเป็นแป้งได้ หรือจะทำเส้นพาสต้าสปาเกตตีมักกะโรนีหรือมักชโรนีก็ได้นะจ๊ะ เส้นบะหมี่บะหมี่ไข่เส้นเปาะมีเหลือง แล้วแต่จะเรียก เราก็ใช้แป้งข้าวสาลี มาดูเมล็ดข้าวสาลีหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เห็นกันชัดๆเลยนะ นี่กำลังจะงอก ต้นอ่อนข้าวสาลีคุณประโยชน์มันก็มากมาย เพิ่มการผลิตเม็ดเลือดแดงพวกฮีโมโกลบิน ทำไม ทำไมน้องแมวต่างๆ ถึงชอบกินต้นหญ้า แต่เดี๋ยวนี้หญ้าหายากอยู่กรุงเทพด้วย แย่จัง แมวก็จะไม่มีหญ้ากิน เพราะเนื่องจากว่าปกติแล้วเราก็จะเห็นว่าน้องแมวต่างๆทำความสะอาดขนตัวเองโดยการเลีย เลียแผลบแผลบแผลบเลียไปเลียมาขนมันก็จะเข้าไปในคอในท้อง มันก็จะทำให้เกิดอาการลำไส้อักเสบได้ เขาก็เลยต้องกินยาเพื่อช่วยในการขับขนออกมา อยู่กรุงเทพเนี่ยจะทำยังไง ปลูกสิคะปลูก ปลูกต้นข้าวสาลีปลูกง่ายๆ เอาไปแช่น้ำแค่หนึ่งวัน หลังจากนั้นเราก็ไปใส่บน เขาเรียกอะไร ขุยมะพร้าว แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็น แล้วมันก็จะงอกขึ้นมา สวยงาม คราวนี้ให้แมวกินได้ ตายก็กินได้นะ มีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุช่วยเสริมสร้างแคลเซียม ช่วยบำบัดโรคมะเร็ง มีวิตามิน บี รวม ซี อี เค มีกรดอะมิโนอย่างน้อย ยี่สิบ ชนิด มีเอนไซม์มีประโยชน์มากมายกว่า แปดสิบ ชนิด มีโคลโรฟิลล์ด้วย นี่แหละสารอาหารที่ดีเลยล่ะ ทำไม ทำไม เราต้องปลูกข้าวสาลีให้กับสัตว์เลี้ยงของเรากิน เพราะหญ้าทั่วไปเดี๋ยวเนี้ยสมัยเนี้ย โอ้ยสารเคมีเยอะแยะมากมายเชื้อโรคอีกยาฆ่าแมลงอีก โอ้ยเป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงของเราแน่นอน หายากด้วย จะไปหายาที่ไหนให้มันกิน บ้านก็ไม่มี ไม่มีที่ดิน มีแต่คอนโดที่เท่ารูหนูเล็กกระจิตเดียว แล้วเราจะทำยังไง ปลูกยังไง เอาเมล็ดข้าวสาลีแช่น้ำไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากนั้นก็เอาไปโรยไว้บนขุยมะพร้าวอย่างที่บอกนะ รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วมันก็จะงอกขึ้นมา ถ้ามันงอกแล้วกินไม่ทันคราวนี้ มันแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นเก็บเอาไว้ เวลาลูกๆอยากกินก็เอามาให้กิน คราวนี้สำหรับคนก็กินได้นะ คุณประโยชน์ก็มากมายเหมือนเดิม แต่คนเราจะไม่กินหญ้าเป็นต้นๆเนาะ เราก็เอาไปปั่นหรือใส่เครื่องสกัด แล้วเอามาผสมนมน้ำเต้าหู้น้ำผึ้ง รสชาติให้มันพอรับประทานได้ ไม่งั้นมันก็จะเคี้ยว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 ใครจะกินก็กินไม่ลง แต่กินได้วันละช็อตนะ หรือไม่สองสามวันหนึ่งก็ช็อตหนึ่งก็พอ จำไว้นะ สิ่งเนี้ยดีมีประโยชน์กินเถอะ ปลูกง่ายขายคล่อง กินเลยกินเลย อร่อยดี